ความสัมผัสสัมพันธ์ยิ่งอาจหาญขึ้นภายในจิตในใจ อย่างนั้นออกพรรษาแล้ว วันหนึ่ง วันที่สองอยู่วันหนึ่งตามธรรมวินัย ก็ออกเลย ให้พ่อผู้ที่บวชให้ ผู้ที่ในอดีตชาติ เปิ้นเคยทำศพ ในอดีตชาติ เคยทำศพผม แล้วก็ขอ ปวารณาไว้ว่า ขอให้มาเจอกันอีก ผัวเมียคู่นั้น ผมตายอยู่ที่หัวนาเปิ้น ในชาติที่แล้วนี่เองที่ผ่านมา เปิ้นเป็นคนดูแลศพ มีผ้าเก่าๆปิดกายไว้แกเป็นคนทุกข์ยากมาก ผมนอนอยู่กดเก่าๆเพราะตายอยู่ในป่า จริตนิสัยจึงชอบป่า ไม่ห่างจากป่า มันเป็นของมันขนาดนั้น พอดีเพิ่นมาส่งอยู่ที่น้ำหนาวแล้วก็มาทางลมสักเพชรบูรณ์ แล้วก็ตีกลับขึ้นมา ผมมาลงที่ตรงจุดของนาแห้วตรงที่ ภูเรือออกจากภูเรือมาก็ด่านซ้ายเดินจากด่านซ้าย เราจะไม่เดินลัดไปเลยเราจะเดินตามจุดนี้เพราะเราทราบว่าอดีตชาติเราผ่านมาแล้ว มันจะรู้สึกสัมผัสสัมพันธ์ภายในใจหมดพอเดินไปไหนจะรู้จักหมด เราจะเดินไปตามทางเก่าของเรา เราจะเดินไปจุดไหนเราจะทราบหมดของเรา ในสมัยนั้นเข่งมากรองเท้าไม่ใส่เท้าเปื่อยหมดแล้ว ไปตามสิ่งที่เราเคยไปมาในอดีตชาติ อย่างนั้นการสัมผัสสัมพันธ์กับดวงจิตดวงวิญญาณนั้นจึงมีอยู่ตลอดแต่ยังไม่มาก ยังไม่มาก ยังไม่มาก ก็เลยขึ้นไปภูชีฟ้า ภูชีฟ้านั้นเป็นสิ่งที่ผมได้สัมผัสสัมพันธ์กับเรื่องของพวกเทพพวกภูมิมาก พวกนั้นในการถวายผ้าจีวร จิตวิญญาณต่างๆที่รู้ได้เห็นใน ไอ ภูชีฟ้าเป็นจิตวิญญาณที่มาจากแม่น้ำโขง ผมยังจำชื่อได้อยู่นะ ผู้หญิงคนนั้น เป็นนางเทพ เป็นภูมิก็เรียกว่าแต่ว่าเป็นภูมิน้ำ ถ้าตามที่ญาติโยมเขาเรียกกัน ชื่อนฤมลยังจำได้ ใส่สบาย สีเขียวอ่อนๆใส่ชฎางามมากรูปร่างละหงมือซ้ายเท้าสะเอวอยู่มือขวาเรียบลงไปขัน ตาวาว บริวาร เป็นผู้ชายล้วนๆ ใส่ผ้าเหน็บ เหมือนกับลูกทาสนี่แหละสมัยนี้ ไม่มีเสื้อใส่ อากาศที่ภูชีฟ้าฤดูกาลนั้นหนาวมาก เราก็ยังสงสารอยู่ พอดีในช่วงเช้าโยมมาถวายพระไตรในการทำบุญ ดีสวดของเขาเพราะไม่เคยมีผ้าขึ้นไปเขาว่า เราก็เลยอนุโลมให้เราถือว่าเอายังไงก็เอากันและครั้งแรกที่ผมทำน้ำมนต์ คือผมไม่ชอบเรื่องทำน้ำพุทธมนต์ คือผมไม่ชอบเลย เพราะครูบาอาจารย์ไม่เคยทำไม่พาทำ แต่ก็อนุโลมตามโลกเขา โลกเขาต้องการก็เอาเราทำให้นะ และผมได้ไปเห็นพุทธานุภาพคืออำนาจของพุทธมนต์วันนั้นแหละ สะบัดไปทีนิดวิ่งกันหูดับตาไหม้เลย อำนาจพุทธมนต์ อำนาจน้ำมนต์ สะบัดยาคาทีนี้วิ่งกูกันเหมือนกับไอ้พวกไอ้ค้างคาวเป็นฝูงเลย ก็น่าสงสารนะ แต่จะมารบกวนพวก เป็นนักท่องเที่ยว เป็นพวกทหารเก่า ในว่าในรุ่นผกคนั้นตายกันระเนระนาดในสมัยนั้น แต่ว่าทำไมจึงไม่มีเสื้อผ้า เพราะกลุ่มพวกนั้นคงจะไม่ได้ทานเรื่องนั้นก็เลยมีแต่ผ้าตัวเดียวใส่ลิ เราเลยเจตนาตอนนี้พอเห็นในกลางคืน นั้น นึกว่าไม่หลับนะเพราะลืมตาอยู่ เพราะโยงเดียวว่าวันนี้เราจะไม่นอนทั้งคืนแล้วเพราะว่าช่วงเช้าจะ ลงไปฉันบิณฑบาตที่บ้านที่รีสอร์ทข้างนอกโยม คือจะให้โยมทำกระต๊อบให้เราไม่เข้าในบ้านให้โยมทำกระต๊อบให้ข้างบนเราอยู่ข้างนอก บนภูชีฟ้า เอาได้ มงคลดึงไปหาเรา อัศจรรย์จริงๆนะ พอช่วงกลางคืนเห็นโยมนฤมลที่เป็นปีศาจ ที่เป็นนางเทพธิดาทราบว่าเป็นเทพธิดารู้เลยทันทีว่าเป็นนางเทพธิดาเพราะสวยงามมากไม่เคยพบเคยเห็นคนอะไรจะสวยขนาดนั้น บอกลูกศิษย์ลูกหาหมายถึงว่าบอกสมุนทั้งมัน ไปเอาน้ำมนต์มา บอกอย่างนี้เลยนะ ลูกสมุนของไอ้นฤมลนี่ 4-5 คนนี่คานเข้าไปในกระต๊อบที่ผมพัก แต่ตาผมลืมอยู่นะ ตาผมลืมอยู่ไม่ใช่ว่าผมหลับนะตาผมยังลืมอยู่ กลัวมาก กลัวนฤมลมาก หมอบคลานเลย 4-5 คน ไปนิมนต์อาจารย์เพิ่นออกมา พรมน้ำมนต์ทักษิณาวัตร พูดอย่างนี้ แล้วก็ ถ้าบอก ไปปึ๊บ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 เข้าไปเลยคลานเข้าไปครูบาอาจารย์ขอรับนิมนต์ออกไปข้างนอกพรมน้ำมนต์ทักษิณาวัตร เขาก็หยิบเอาไอ้ ขันน้ำมนต์ขันพานรองที่ทำน้ำมนต์ปึ๊บ เราก็คว้าไอ้ ยาคาปั๊บเลยจะลุกเลย ก็กำยาคาลุกขึ้นแล้วนะ แต่หายวุบไปหมดแต่ยาคาก็กำอยู่ลุกขึ้นนั่งแล้ว แต่น้ำพุทธมนต์ยังอยู่ต่อหน้าไม่เห็น มองแลซ้ายแลขวา ไม่มีอะไร ที่จะให้สัมผัสสัมพันธ์เพียงแต่เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่เร่ร่อนธรรมดา ก็เลยว่าไม่มีความสัมพันธ์มั่นหมายพรุ่งนี้เช้าเราถึงจะโปรดเขา เพราะเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมง แทบจะไม่ได้นอนคืนนั้นพอออกมาช่วงเช้าตอนนี้ถึงได้ทราบเพราะการทานผ้าไตร เพราะตอนทานผ้าไตรนั้นผมบอกว่าอย่างนี้ดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงที่เราสัมผัสสัมพันธ์เมื่อคืนนี้ที่มากราบเราเมื่อคืนนี้ทุกดวงอยู่ในเขตปริมณฑล หรือนอกปริมณฑลในภูชีฟ้าก็ตามถ้าตนไหนต้องการบุญกุศลเพราะอำนาจของพระไตรนั้นมันเลอเลิศในครั้งพุทธกาล เพราะยกเรื่องจากเปรตพิมพิสารเราพูดอย่างนั้นเพราะพวกเธอทั้งหลายไม่มีเสื้อผ้า เราขอ ให้บุญ ส่วนที่เป็นทิพย์หมายถึงว่าผ้าไตรชุดนี้จงสำเร็จแก่พวกเธอทั้งหลาย ก็หยาดน้ำลงพื้นดิน วูบวาบจิตประมาณสัก5 โมงเช้า 11 นาฬิกา ขอตัวโยมขึ้นไป ว่าจะไปพักสักนิดเอ๊ะเป็นอะไรเนาะวันนี้นั่งไม่อยู่ ยังไม่ได้พักเลยยังลืมตาอยู่หัวยังไม่ถึงสังขารเลยพวกนั้นมาก่อนแล้ว เต็มภูชีฟ้าไม่เหมือนเมื่อคืนนี้ จะว่าล้านดวงหรือก็มากกว่านั้น อำนาจทานพระไตร อัศจรรย์มากครั้งแรกที่ผมสัมผัสสัมพันธ์จริงๆและเห็นขนาดนั้นจริงๆในเรื่องนี้นะ ครั้งแรกที่เห็นแบบชัดเจนนะ เต็มภูชีฟ้าหมด ที่อัศจรรย์มากเพราะอำนาจพระไตรนี่ส่ง ผลสำเร็จบุญได้มากมายก่ายกองมาก เพราะว่า พวกที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเมื่อคืนนี้ ใส่เสื้อผ้าหมดจะมีกี่ล้านล้านดวงก็ตามวิญญาณนั่นนะมีอยู่กี่ล้านล้านตนก็ตามมองไม่เห็นต้นไม้เลย เรียงกันเป็นกระดานติ้วเลย แต่โทษที ใส่ สีเดียวกันหมดคือสี แก่นขนุนที่โยมถวาย เป็นสีเดียวกันหมดเพียบเลย ทั้งเสื้อทั้งผ้าจนน้ำตาร่วงเพราะเกิดปีติ ไม่คิดว่ามันจะรวดเร็วขนาดนั้น เขาน้อมตัวลงกราบกัน ทุกตน แล้วก็มีจีวร ผืนหนึ่งเป็นขันสำเร็จของพวกเราเลยนี่นะ ออกจากที่อยู่ที่ผมพักอยู่นั้นพุ่งไปสู่ภูเขาใหญ่ๆ จีวรเล็กๆเรานี่นะ แต่แสดงอานุภาพ ครอบคลุมโลกไว้เลย ปิดบังแดดบังฝนบังลมให้เขาเป็นขันเป็นขันเลยวูดสุดขอบฟ้าไปเลย พวกจิตวิญญาณต่างๆน้อมตัวลง ทำความเคารพแล้วก็เดินมุ่งหน้าข้ามภูเขาไปสู่แม่น้ำโขง โดยมี หัวหน้าคือ เทพนฤมลเป็นผู้ติดตามอยู่ข้างหลัง นฤมลหันมาโค้งนิดหนึ่งแล้วยิ้มนิดหนึ่งแค่นั้นเอง อัศจรรย์มากอย่างนั้นถ้าใครไม่เคยทานพระไตรนะผมว่าเสียชาติเกิด ในพุทธศาสนาเห็นชัดขนาดนั้นถามว่าติดนิมิตไหมไม่ได้ติด เห็นก็สักแต่ว่าเห็นแต่พูดให้ฟัง ผมไม่เคยติดนิมิต เพราะผมปลงลงสู่ไตรลักษณ์หมดตั้งแต่ไหนมาผมไม่ไปยึดสิ่งนั้นแต่มันเห็นอย่างนั้นก็เล่าสู่ฟังดังที่ได้รู้ได้เห็น จากนั้นก็หนีลงจากโพธิฟ้า